สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NanceZa TaLK นะคะ วันนี้เนี่ยนันซ่ามีเวลาเนี่ยก็เลยจะมาอัปเดตหุ้นซูเปอร์แบบละเอียดยิบเลยนะคะ ตั้งแต่ time frame ใหญ่จนถึง time frame เล็กค่ะ แล้วก็ plan ในการเข้าซื้อแล้วก็ขายหุ้นตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในกราฟนี้เนี่ยเราอยู่ที่ time frame week นะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้นซูเปอร์เนี่ยอยู่ที่ 94 สตางค์นะคะ ต้องลุ้นให้ราคาเนี่ยกลับไปยืนตรง 95 สตางค์ให้ได้ก่อนนะคะ หรือแถวเส้น EMA20 ซึ่งปัจจุบันก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตลูกศรสีขาวด้านล่างนะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยเราต้องลุ้นให้แท่งเทียนเนี่ยกลับไปยืนที่ 95 สตางค์ให้ได้ก่อนค่ะ และจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่เดือน 4 เป็นต้นมาเนี่ย จะเห็นว่าหุ้นซูเปอร์เนี่ยต้องยืนที่ 95 สตางค์ให้ได้ก่อนนะคะ เพื่อไปเบรกแนวต้านที่ราคา 1 บาท 5 สตางค์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในกราฟถัดไปเลยนะคะ จากกราฟนี้เนี่ยเรายังอยู่ใน time frame week นะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยถ้าหุ้นซูเปอร์เนี่ยไม่สามารถยืนตรง 95 สตางค์ได้นะคะ ราคาเนี่ยก็อาจจะลงมาที่ 80 สตางค์นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ แต่ถ้าราคาเนี่ยสามารถยืนแถว 95 สตางค์ได้ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะคะ ตรงราคา 1 บาท 5 สตางค์ถึง 1 บาท 20 สตางค์นะคะ และใน time frame นี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะ trade หุ้นซูเปอร์นะคะ NanCEZA แนะนำเนี่ยให้ราคายืนแถว 95 สตางค์ให้ได้ก่อนค่ะ พร้อมกับ RSI เนี่ยยืนแถว RSI 50 และ MACD confirm ตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์ ราคาของหุ้นซูเปอร์เนี่ยก็จะมีแนวโน้มไปต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน Time Frame เล็กนะคะ ก็คือ Time Frame Day ค่ะ จากกราฟนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day นะคะ แนะนำว่า NANCEZA เนี่ยได้ตีกรอบสี่เหลี่ยมในช่วงราคา 90 สตางค์ถึง 1 บาท 5 สตางค์นะคะ ตรงนี้ง่ายๆเลยค่ะ คือถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถยืนแถวเส้น EMA 200 พร้อมกับราคาเนี่ยไม่สามารถยืนแถวกรอบล่างนะคะ ตรง 90 สตางค์ได้ ตรงนี้เนี่ยราคาก็อาจจะลงไปที่ 80 สตางค์นะคะ เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ แต่กลับกันนะคะ ถ้าราคาเนี่ยสามารถยืนในกรอบสี่เหลี่ยมได้ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบตรงกรอบบนนะคะ ตรงราคา 1 บาท 5 สตางค์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้า RSI เนี่ย confirm กลับไปยืนตรง RSI 50 และ MACD ตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์นะคะ และแท่งเทียนเนี่ยไม่หลุดกรอบสี่เหลี่ยมที่ตีไว้เนี่ย เพื่อนๆก็ลุยหุ้นตัวนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน time frame เล็กนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ time frame 30 นาทีค่ะ จุดเข้าซื้อดูง่ายๆเลยนะคะ ก็คือถ้าเรารู้ว่าเนี่ยราคาเนี่ยต้องห้ามหลุด ตรง 90 สตางค์ และเราตั้งใจที่จะเข้าซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ยแนะนำให้ใช้ time frame 30 นาทีนะคะ พร้อมกับดู bid offer แล้วก็ให้สังเกตว่า MACD เนี่ยกลับไปยืนเหนือค่าศูนย์พร้อมกับราคาเนี่ยไม่หลุดแนวรับตรง 90 สตางค์ใน time frame นี้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มไปต่อค่ะ เดี๋ยวนันซ่าจะสรุปหุ้นซูเปอร์ให้ฟังอีกครั้งแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือราคาเนี่ยห้ามหลุดตรง 90 สตางค์ ถ้าหลุดเนี่ยจะลงลึกไปถึง 80 สตางค์ค่ะ แต่ถ้าราคายืนตรง 95 สตางค์ได้ ราคาเนี่ยมีแนวโน้มไปต่อเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อยู่ที่จังหวะในการเข้าซื้อของเพื่อนๆด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้านันซ่ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวนันซ่าก็จะมาอัปเดตหุ้นรายตัวให้อีกนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจหุ้นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นได้ชมคลิปของนันซ่าด้วยนะคะ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ